เอานี้ใช่ไหม
พวก low-tech เหรอเนี่ย
ผลงานนโยบายและแผนบริหารจัดการคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ในรอบ 2560 ถึง 2564 นะคะ และงานที่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่สุดก็คือเพลงมาร์ชมหาวิทยาลัยซึ่งแต่งเพลงมาร์ชมหาลัย1เพลงเพลงมาร์ชคณะ1เพลงแล้วก็เพลงสาธิต2เพลงนะคะอันนี้ก็คือประวัติแล้วก็ผลงานนะคะ จาก ที่จะกำหนดนโยบายทิศทางนั้นก็ดูทิศทางและบริบทการเปลี่ยนแปลงของโลกใน 20 ปีข้างหน้าซึ่งก็ได้โค้ดเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องในส่วนที่คณะ ในเกี่ยวกับบริบทของคณะก็คือโครงสร้างการผลิตจากภาคเกษตรและอุตสาหกรรมสู่การบริการมากขึ้นก็คือการท่องเที่ยวและธุรกิจบริการเนี่ยจะมีบทบาทมากขึ้นถึง 53% นะคะการผลิตแรงงานไทยต้องการคนที่มีทักษะทำได้จริงและมีองค์ความรู้สูงขึ้นคุณภาพสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติที่จะเสื่อมโทรมลงนะคะ งั้นกรอบแนวคิดแผนพัฒนาการศึกษาแห่งชาติก็จะเน้นในด้าน 6 ด้านก็คือหลักสูตรกระบวนการเรียนการสอนคุณภาพครูผลิตคน ICT การพัฒนาคนทุกยุทธศาสตร์รีโปรไฟล์ของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏนั้นก็จะเน้นใน 5 ด้านก็คือผลิตและพัฒนาครูเกษตรอาหารสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมบริการการจัดการท่องเที่ยวชุมชนวิทยาศาสตร์สุขภาพและการจัดการสังคมและเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ จากตรงนี้ข้อมูลตรงนี้แล้วเรามาวิเคราะห์เป็น SWOT นะคะว่าจากสถานะของคณะแล้วนะคะซึ่งจุดแข็งของเราก็คืออยู่ในพื้นที่ที่เป็นศูนย์กลางทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็มีแหล่งเรียนรู้ของท้องถิ่นศิลปวัฒนธรรมนะคะมีสถานประกอบการรองรับคณาจารย์บุคลากรนั้นมีศักยภาพมีอุปกรณ์สื่อและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้นะคะซึ่งจุดอ่อนก็คือสัดส่วนของอาจารย์ต่อนักศึกษาไม่เป็นไปตามเกณฑ์คุณวุฒิและผลงานวิชาการไม่เป็นไปตามเกณฑ์ขาดบูรณาการวิจัยกับการเรียนการสอนขาดความเข้าใจในระบบ PDCA และระบบ MIS ที่ยังไม่เพียงพอนะคะแต่โอกาสเราก็มีโอกาสที่ว่าหน่วยงานชุมชนให้ความร่วมมือกับเราเป็นคณะของท้องถิ่นมีสาขาวิชาที่หลากหลายได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐแล้วก็ผู้ปกครองมีแนวคิดใหม่ว่าควรจะให้นักเรียนเนี้ยเรียนในพื้นที่นะคะงั้นอุปสรรคของเราก็คือการแข่งขันทางการศึกษาที่ค่อนข้างสูงงบประมาณสนับสนุนจำกัดนะคะจำนวนเยาวชนที่จะศึกษาต่อเนี่ยลดลงอัตรากำลังข้าราชการลดลงและก็สภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะจากตรงนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าเรามาตั้งประเด็นที่จะเป็นนำองค์กรไปก็คือ จะสร้างเด็กให้มีคุณธรรมนำความรู้เชิดชูภูมิปัญญาและมุ่งสู่สากลเป็นองค์กรชั้นนำด้านการท่องเที่ยวภาษาและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ จากการวิเคราะห์สถานะนะคะที่ข้อมูลอยู่ในเอกสารและผลการดำเนินงานใน 4 ปีที่ผ่านมาประกอบกับคิดว่างานนั้นจะต้องดำเนินการต่อเนื่องให้ประสบผลสำเร็จแผนปฏิบัติงานในปี 60 ซึ่งครบตามภารกิจที่จะเซิร์ฟนะคะที่จะรองรับการ ทิศทางของคณะ ประกอบกับแผนยุทธศาสตร์ของมหาลัยและก็นโยบายสภานะคะ7ด้านแล้วก็เป้าหมายคือสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังตั้งใจนั้นก็จะออกมาเป็นแผนนโยบายและแผนพัฒนาคณะใน4ปีต่อไปนี้นะคะ งั้นสถานะของคณะในรอบ4ปีและผลที่จะดำเนินการต่อเนื่องเพื่อประกอบเป็นข้อมูลพื้นฐานที่จะไปพัฒนาคณะต่อไปก็คือการพัฒนาอาคารสถานที่เพราะเมื่อก่อนคณะมนุษย์เนี่ยเป็นอาคารตึกหนึ่งนะคะได้เดียวแล้วเราก็ได้อาคาร23ซึ่งมีแต่ อาคารห้องเรียนไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็พัฒนาให้มีความพร้อมนะคะในพร้อมในเรื่องของห้องเรียนห้องปฏิบัติการอาคารปรับปรุงพินิพัฒน์สวัสดิการให้กับนักศึกษาเน้นในด้านของศิลปะวัฒนธรรมเมืองเพชรนะคะจัดทำห้องศูนย์การเรียนรู้นะคะและสิ่งสนับสนุนต่อการเรียนรู้นะคะโดยเฉพาะเน้นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมที่จะอยากจะทำให้คณะของเรา เป็นศูนย์การเรียนรู้ของศิลปะวัฒนธรรมเมืองเพชรนะคะอย่างเช่นตอนนี้ที่เราจัดแล้วก็คือห้องพดุงเกียรติเมืองเพชรแก้วเกศรัตมณีพิปรีศรีราชภัฏและร่มฉัตรบารมีซึ่งตอนนี้อาคารตรงนี้ มีความสมบูรณ์ 90% เหลือตกแต่งอีก 10% ก็จะแล้วเสร็จพร้อมที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ของนักศึกษาและผู้ประชาชนในท้องถิ่นนะคะซึ่งงานที่จะทำต่อก็คือศูนย์พม่าศึกษาที่คาดว่าจะเสร็จภายในปี 2560 ปูนปั้นในหลวงกับเมืองเพชรเพื่อเน้นข้างเมืองเพชรอีกในปี 2561 นะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ อาคารคณะมนุษย์หลังที่2ซึ่งเป็นภาระที่หนักมากเพราะว่าเมื่ออาคารสร้างเสร็จในสิ้นปีนี้แล้วมันก็ได้แต่อาคารกับห้องก็ต้องมาปรับทุกอย่างนะคะให้เป็นไปตามที่เราต้องการก็คืออยากจะให้เป็นเนี้ยเราก็พัฒนาหลักสูตรปริญญาตรี14 สาขาปริญญาโท2 สาขาแล้วก็ผ่านสกอ.เรียบร้อยแล้วเราปรับปรุงนะคะตอนนี้เหลือปริญญาเอกอย่างเดียวที่กำลังดำเนินการอยู่นะคะแล้วก็กำลังจะทำหลักสูตรใหม่อย่างเช่นหลักสูตรสสบภาษาไทยเป็น 2+2 โดยร่วมมือกับต่างประเทศนะคะแล้วก็สนองนโยบายของมหาลัยที่เรารวมกลุ่มกันนะคะก็คือเป็นคลัสเตอร์อาเซียนให้ได้นะคะงั้นตรงนี้เราก็จะมีตัวช่วยก็คือศูนย์ภาษาเพราะเราตั้งเป้าว่าเราอยากจะเป็นคณะแห่งภาษานะคะแล้วอย่างเช่นนักศึกษาจีนที่เราส่งไปเรียนที่ ประเทศจีนเนี่ย1 ปีนะคะเขาจะต้องสอบ HSK ระดับ 5 กลับมาให้ได้ด้วยนะคะแล้วตอนนี้ที่เราดำเนินการก็คือ PBRU SEC แล้วก็พัฒนา GE เกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษจัดทำคู่มือประกอบและตอนนี้ศูนย์ภาษาก็จะจัดอบรมโทอิคให้กับนักศึกษาและอาจารย์นะคะเพื่อพัฒนาด้านนี้เราตั้งเป้าว่านักศึกษาของเราทุกคนเนี่ยควรจะผ่านเกณฑ์ภาษาอังกฤษนะคะ การพัฒนาบุคลากรก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าสิ่งที่จะขับเคลื่อนได้ก็คือครูบาอาจารย์งั้นอาจารย์ตอนนี้เรามี130 คนนะคะแล้วเราก็ผลักดันให้เขาเนี่ยเรียนตอนนี้กำลังเรียนปริญญาเอกอยู่27 คนนะคะแล้วซึ่งจะจบในปี 60 เนี่ย16 คนปี 61 จบอีก 7 คนและปี 62 จบอีก10นะคะส่วนผลงานวิชาการเราก็สนับสนุนโดยประชุมอบรมแล้วตอนนี้มีอาจารย์ที่ทำผลงานระดับผศ.อยู่16 คน อยู่ในกำลังรอผลจากกรรมการ3คน แล้วก็รอส7คนกำลังรอผลจากกรรมการ1ท่าน แล้วอาจารย์ก็ต้องทำวิจัยด้วยนะคะ ส่วนบุคลากรนั้นเรามี10คนนะคะ ซึ่งน้อยมากแต่ว่าเราก็เน้นให้เขาเนี่ยพัฒนาตัวเองด้วยการทำคู่มือฝึกปฏิบัติงาน แล้วก็กำลังเรียนป.เอก1คนนะคะ ซึ่งจะมาช่วยเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนางานต่อไป หัวใจสำคัญของการดำเนินงานก็คือนักศึกษานะคะ นักศึกษาของเรามีปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะ งั้นเราก็คำนึงว่าในการที่จะพัฒนาคณะได้ก็ต้องพัฒนานักศึกษาให้มีคุณภาพนะคะ ตอนนี้นักศึกษาของเรามีประมาณ 4,295 คน แล้วก็จะรับใหม่อีก 1,085 คน งั้นตรงนี้จะทำยังไงให้เด็กที่คงอยู่เนี่ยอยู่ในระบบให้ครบ แล้วก็จะต้องพัฒนาเรื่องกระบวนการเรียนการสอนอาจารย์ที่ปรึกษาภาษาอังกฤษทักษะการเรียนและการใช้ชีวิต โดยมีเป้าหมายก็คือจบแล้วมีงานทำนะคะ งั้นส่วนหนึ่งที่จะเป็นเราคิดว่าจะรองรับเด็กมีงานทำแล้วก็ฝึกงานก็คือการทำ MOU กับสถานประกอบการ นะคะ MOU กับสถานประกอบการ งั้นสถานประกอบการตรงนี้ในระดับคณะเราทำไปแล้ว 8 หน่วยงานนะคะ ระดับสาขาเราทำไปแล้ว 21 หน่วยงาน แล้วก็นอกจากนี้เราทำ MOU กับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศอีก 8 หน่วยงานนะคะ ในที่จีนแล้วก็ไต้หวัน แล้วก็กำลังจะทำกับพม่าก็คือที่มหาลัยมาริดนะคะ ที่จีนก็จะเพิ่มอีก2 มหาลัยก็คือต้าลี่และก็อาบ้า ซึ่งกำลังจะทำ MOU กันต่อไป และเราก็สานสัมพันธ์กับไต้หวันที่ส่งนักศึกษาท่องเที่ยวเนี่ยไปอบรมนะคะ แล้วก็ตอนนี้ของมาริดก็อยู่กำลังเสนอรัฐบาลกลางเพื่อจะทำ MOU ต่อไปนะคะ สิ่งที่จะช่วยสนับสนุนก็คือเรื่องวารสาร มนุษย์สังคมปริทัศน์ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ได้เข้าฐาน TCI ในช่วงที่ผ่านมาเราก็สามารถที่ทำให้วารสารของเราเนี่ยเข้าฐาน TCI ระดับกลุ่ม 2 เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2559 นะคะ แล้วเราตั้งเป้าว่าในปี 63 เนี่ยเราจะเข้า TCI ฐาน 1 ให้ได้เพื่อรองรับพัฒนาด้านวิชาการ ส่วนการบริหารความเสี่ยงนั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่าที่ผ่านมาคืออาจารย์วุฒิป.เอกเนี่ยน้อย ซึ่งตอนนี้เราก็ไปเรียนอยู่ประมาณ 27 คนแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะนักศึกษาลาออกการขันตัวนี้ก็คิดกระบวนการว่าจะทำยังไงดูแลตั้งแต่เด็กเข้ามาจนส่งเขาขึ้นฝั่งมีงานทำนะคะ และหลักสูตรมาตรฐานเราก็ปรับแล้ว แต่สิ่งที่ว่าจะเป็นความเสี่ยงของในอนาคตก็คือจำนวนนักศึกษาที่ลดลงนะคะ ลดลงนั้นจะทำยังไง แล้วก็อาจจะต้องพัฒนากระบวนการเรียนการสอนกิจกรรมวิชาการ แล้วก็สร้างรายได้จากจุดอื่น ๆ แทน ซึ่งเราเห็นว่า นักศึกษาเนี่ยเป็นกำลังสำคัญ งั้นถ้าเกิดเราสร้างนักศึกษาให้มีคุณภาพแล้วนะคะ เด็กก็จะมีเองอย่างเช่นตอนนี้สาขานิติศาสตร์เรานึกว่าจะไม่มีเด็กเรียน แต่จากที่เด็กไปประกวดได้รับรางวัลที่1มาเนี่ยเด็กก็เลยเข้ามาเรียนมีความมั่นคงแล้วก็ เท่าไหร่นะ
มองไม่เห็นอีก
5 นาทีนะคะ อุ้ยตายแล้ว นั่นก็ ทำไมเร็วจังเลยนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็คือตอนนี้เด็กของเราเนี่ยแผนรับ 1,085 คนก็สนใจมาชำระเงินแล้ว590 คนนะคะเราก็จะดำเนินการต่อและผลของการประกันคุณภาพของเราก็อยู่ในระดับดีหมดนะและเราก็มุ่งหวังว่าเราจะนำเข้าสู่ SPEC ต่อไปซึ่งเราเสนอไป2ครั้งแล้วก็ยังไม่ผ่านแต่เราก็จะทำต่อให้ผ่านนะคะแล้วผลงานที่ภาคภูมิใจก็คือว่าเด็กเนี่ยได้รับรางวัลนะคะได้รับรางวัลในระดับชาตินานาชาติจำนวนมากมายซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นความสำเร็จที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปนะคะนอกจากนี้แล้วแผนปฏิบัติการกิจกรรมในปี 60 เนี่ยก็จะเซิร์ฟภารกิจและนโยบายของสภาได้เพราะว่าเราจะได้งบประมาณ33ล้านบาทเนี่ยเราจะมีทั้งหมด37โครงการ111กิจกรรมและ29ทุนวิจัยนะคะซึ่งตรงนี้เราถือว่า โอเคที่จะเซิร์ฟแล้วทิศทางของเราโดยมีแนวคิดของตัวเองว่าถ้าคณะเราเนี่ยจะเป็นคณะชั้นนำได้ต้องเป็นหลักสูตรที่มีมาตรฐานสร้างบัณฑิตดีแล้วก็อาจารย์ต้องมีความรู้งั้นเป้าหมายตามสนองนโยบายของสภานั้นเราตั้งเป้าเลย7ด้านก็คือว่านะคะ ด้านความโดดเด่นทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยต้องเป็นหนึ่งในภูมิภาคตะวันตกถ้าคิดถึงท่องเที่ยวต้องคิดถึงราชภัฏเพชรบุรีนะคะคณะมนุษยศาสตร์ยกคุณภาพบัณฑิตก็คือบัณฑิตดีมีงานทำจบแล้วต้องมีงานทำนะคะแล้วก็ยกคุณภาพครูก็คือครูดีในศตวรรษที่ 21 ที่ครูทันสมัยทันต่อการเปลี่ยนแปลงแล้วเรื่องของการวิจัยต้องเป็นคลังปัญญาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นเรื่องของการให้บริการต้องนำศาสตร์พระราชานั้นไปพัฒนาชุมชนส่วนศิลปวัฒนธรรมนั้นก็คือจะต้องตั้งว่า คณะจะต้องเป็นคณะแห่งศิลปวัฒนธรรมคือศูนย์การเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมเมืองเพชรต้องอยู่ที่นี่แล้วก็ปรับปรุงบริหารการจัดการก็ถือว่าคณะเราต้องสวยใสสะอาดนะคะงั้นตรงนี้เราตั้งเป้าไว้ก็คือว่าหนึ่งในภูมิภาคตะวันตกด้านท่องเที่ยวก็คือต้องเพิ่มจำนวนซึ่งตอนนี้เราดีใจว่าท่องเที่ยวเนี่ยมีจำนวนเด็กมาเพิ่มขึ้นและชำระเงินอย่างเช่นลิงกัวนะ30 คนแล้วนะคะแล้วก็นักศึกษาทุกคนต้องมีใบรับรองจากองค์กรวิชาชีพมีศูนย์พัฒนาการท่องเที่ยวของภูมิภาคตะวันตกซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ทำแล้วพัฒนาหลักสูตรศูนย์การเรียนรู้แล้วก็หน่วยวิจัยนะคะบัณฑิตต้องมีงานทำเราจะพัฒนาบุคลิกภาพทักษะการใช้ชีวิตการสื่อสารโดยเฉพาะภาษาอังกฤษเราตั้งเป้าว่าทุกคนต้องผ่าน 60% แต่จบแล้วมีงานทำนะคะแล้วก็ครูดีในศตวรรษที่ 21 จะมี2แนวก็คือเราสร้างบัณฑิตไปเพื่อเป็นครูดีแล้วก็พัฒนาครูในพื้นที่ของเรานะคะเพิ่มสมรรถนะซึ่งตอนนี้เราก็อย่างเช่นทำที่โรงเรียนม่วงงามเราก็พัฒนาครูภาษาอังกฤษอยู่นะคะแล้วก็ร่วมมือกับองค์กรวิชาชีพตรงนั้นนะคะแล้วในเรื่องของการวิจัยนั้นเราก็ตั้งเป้าว่าอาจารย์ทุกคนต้อง1อาจารย์1งานวิจัยและงานวิจัยนั้นต้องลงชุมชนและบูรณาการการเรียนการสอนต้องพัฒนา สมรรถนะของนักวิจัยทำหน่วยวิจัยแล้วก็แสวงหาทุนวิจัยจากภายในนี้เราก็จะมีประมาณ29ทุนวิจัยนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเราอยู่ในท้องที่ของ รัชกาลที่ 9 งั้นเป็นศาสตร์ของพระราชาเป็นมหาลัยของผู้แห่งองค์ภูมิพลงั้นเราต้องเอาตรงนี้มาพัฒนาท้องถิ่นแล้วก็ตั้งเป้าว่า1สาขาต้อง1บริการวิชาการแล้วสร้างชุมชนต้นแบบตอนนี้เราก็พยายามเข้าไปเพราะว่าชุมชนนั้นเมื่อก่อนนี้เราไปทำอะไรก็ไปทำเองแต่ตอนนี้เราใช้วิธีระเบิดจากภายในคือเขาต้องการอะไรแล้วเราไปตรงนั้นอย่างเช่นตอนนี้กำลังพัฒนาที่หมู่บ้าน ม่วงงามแล้วก็ยางน้ำกัดใต้อย่างเงี้ยเพื่อเขาต้องการอะไรแล้วก็ไปออกแบบผลิตภัณฑ์เอาผ้าเขาเนี่ยมาทำให้มันเป็นยั่งยืนมากขึ้นนะคะแล้วก็ใช้ชุมชนเป็นห้องเรียนมากขึ้นเน้นทักษะที่ว่าการปฏิบัติแล้วก็ใช้ชุมชนเป็นห้องเรียนนะคะแล้วเราก็จะเน้นเรื่องศูนย์การเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมเพราะเราอยู่ในแหล่งเมืองช่างเมืองเพชรซึ่งมีศิลปะวัฒนธรรมมากงั้นเราตั้งเป้าว่าคณะต้องเป็นเมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรมเมืองเพชรเป็นคลังปัญญาของศิลปะวัฒนธรรมเราได้เปรียบตรงที่ว่าเรามีวิชาเพชรบุรีศึกษาก็จะนำข้อมูลตรงนี้มารวมไว้มีเครือข่ายของช่างเมืองเพชรและสร้างนวัตกรรมเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมอย่างเช่นปูนปั้นเนี่ยพอผลิตออกไปแล้วมันก็ขายไม่ได้มันก็ไม่ยั่งยืนงั้นตรงนี้ต้องสร้างนวัตกรรมให้เขาเนี่ยมีรายได้มันจะได้ยั่งยืนต่อนะคะแล้วปรับปรุงระบบบริหารจัดการเราก็ตั้งว่าคณะเราต้อง beautiful ตอนนี้เนี่ย คณะเราสะอาดนะคะโดยเฉพาะห้องน้ำบริเวณก็โอเค Green and Clean และ Good Governance ก็คือพัฒนาภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมแล้วก็ซื่อสัตย์โปร่งใสเป็นธรรมและบริหารงานแบบธรรมาภิบาลงั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จอีกหนึ่งแต่ว่าตึกใหม่นั้นเราก็ต้อง มุ่งทำตรงนี้ให้สำเร็จตรงนี้ออกมาเพื่อว่าเป็น คณะแห่งการเรียนรู้งั้นสิ่งที่เราสำคัญเป้าหมายตรงนี้ค่ะคือไฮไลท์นะคะคิดว่าจากทั้งหมดจากข้อมูลผลงานดำเนินการที่ผ่านมาแล้วก็เป้าหมายที่ตั้งใจและโครงการสนองต่างๆนี้ใน4ปีข้างหน้านี้นะคะในปี 2560 ซึ่งตรงนี้เรากำลังทำกันเป็นคณะแห่งการเรียนรู้สื่อโสตอุทัศนอุปกรณ์เนี่ยพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะรอที่จะตึกใหม่แล้วในปี 2561 นี้เราจะเป็นคณะแห่งคุณภาพก็คือคุณภาพในเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนทั้งหมดเป็นวิวเป็นสเต็มอะไรที่เอามาทั้งหมดเนี่ยเราก็เอามาบูรณาการเพราะตอนนี้กำลังประชุมอาจารย์ว่าอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะต้องพัฒนากระบวนการให้เป็นคณะแห่งภาษานะคะแล้วก็คณะแห่งศิลปวัฒนธรรมเป็นคณะแห่งการพัฒนาท้องถิ่นคณะแห่งการท่องเที่ยวและคณะแห่งต้นแบบและจุดสุดท้ายของเราก็คือว่าเราจะต้องเป็นคณะชั้นนำในภูมิภาคตะวันตกถ้าในภูมิภาคตะวันตกนี้ถ้าคิดถึงแล้วต้องคิดถึงคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ แล้วก็สรุปว่า โอ้ย <laughs> ก็คือจะพยายามว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ทำงานแบบมีส่วนร่วมแล้วก็จากประสบการณ์แล้วก็ จากสิ่งที่ผ่านมาก็คิดว่าจะนำองค์กรไปสู่ชั้นนำในภูมิภาคตะวันตกให้ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
หยุดหายใจก่อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะเรียบร้อยค่ะเพราะก็อยากจะให้กรรมการซึ่งจริงรายละเอียดแล้วถ้าท่านกรรมการอ่านในเอกสารก็ จะทราบแล้วโดยเฉพาะว่าผลในคณะก็เลยเอามาให้ดูว่า ดอนขังใหญ่เนี่ยจะมีผลงานของคณะไม่ต่ำกว่า2หน้าแล้วล่าสุดในเพชรบริทัศน์งั้นสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะประชาสัมพันธ์คือภายในเราโอเคแต่ภายนอกเรายังน้อยอยู่งั้นสิ่งที่คิดจะต้องคือทะลุทะลวงภายนอกให้ได้นะคะให้เขารู้จักเรามากขึ้นค่ะ ค่ะกรรมการถามเลยค่ะ
โอเคครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับอาจารย์กัญญาใจเชิญก่อนเลยครับ ทางนู้นก็ไม่กล้าถามเลยนะ
<laughs>
วันนี้เดี๋ยว
นะคะ
ปีที่กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยได้ทุนวิจัยเยอะไหมมีงานวิจัยเยอะไหม
ได้29ทุนวิจัยค่ะแล้วก็มีงานค้างอยู่ก็ต้องทำให้สำเร็จเพราะตอนนี้เนี่ยเราทุนวิจัยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยใครอยากทำก็ทำไม่ใช่มันไม่ลงท้องถิ่นแต่ตอนนี้เราจะระเบิดจากภายในคือเราไปประชุมจากท้องถิ่นว่าเขาต้องการอะไรมีปัญหาอะไรแล้วก็ครบวงจรติดตาม นะคะ
แล้วงานวิจัยนั่นนะ อาจารย์เอามาใช้ขอเป็นผลงานเป็นอะไรได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะเพราะว่ามันจะต้องเป็นวิจัยที่ลงสู่ชุมชนแล้วก็บูรณาการกับการเรียนการสอนให้ได้แล้วก็เอามาขอผลงานด้วยค่ะ
ดีมากอันนี้ดีมาก
แล้วตอนนี้หนูก็เร่งรัดว่าเดี๋ยวเขาเปลี่ยนเกณฑ์เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่แล้วอาจารย์จะพลาดโอกาสในสิ่งที่จะได้เป็น ตำแหน่งวิชาการ
เชิญครับอาจารย์เชิญไม่ผมไม่มีอะไรแล้วอาจารย์กัญญา
ค่ะ จริงๆแล้วเห็นพัฒนาการในเรื่องของงานวิจัยนะ ขณะนี้เนี่ย ถ้าดูประกันเขาคะแนน5เต็มอยู่แล้วนะคะคือได้ทุนเยอะขึ้นทีนี้ส่วนที่จะเป็น ตอบสนองวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยด้วยคือเรื่องการท่องเที่ยว อยากเห็นเป็นบันไดอะไปทีละขั้นว่าขณะนี้เราอยู่จุดไหนแล้วก็อีก4ปีอาจารย์จะเป็นคณบดีเนี่ยจะเห็นภาพอะไรบ้างในแต่ละปีค่ะ
ค่ะตอนนี้ที่ของท่องเที่ยวก็คือเราทำหลักสูตรเพิ่มขึ้นก็เมื่อก่อนนี้มันมีท่องเที่ยวและโรงแรมสาขาเดียวตอนนี้เราก็ทำท่องเที่ยวบริการระหว่างประเทศเป็นไบลิงกัวนะคะขึ้นมาอีกสาขาหนึ่งแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็เริ่มปรับนะคะโดยที่ว่า เพิ่มจำนวนเด็กแล้วก็เอาอาจารย์ให้ปรับหลักสูตรปรับคุณวุฒิของอาจารย์ให้เป็นไปตามเกณฑ์เสร็จแล้วตอนนี้ก็พยายามที่จะดูแลนักศึกษานะคะมากขึ้นแล้วของเราก็คือตอนนี้ เป็นที่น่าดีใจที่ว่าอาจารย์ก็ทุ่มเทกับเด็กเด็กไปประกวดเยอะแยะมากแล้วก็ได้รางวัลอย่างเช่นในกลุ่มภูมิภาคตะวันตกเนี่ยไปแข่งแล้วเราได้ที่1ที่2ที่3กวาดเรียบมานะคะล่าสุดเราแข่งบาร์เทนเดอร์ที่คัดเลือก ของ พัทยาเราก็ได้ที่2มาแล้วก็เข้าคัดเลือกที่จะไปแข่งที่ต่างประเทศในระดับประเทศต่อไปนะคะ งั้นจะเห็นว่าท่องเที่ยวเนี่ยพัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะแล้วในปีนี้เราก็จะพัฒนาว่าให้เด็กเพิ่มจำนวนมากขึ้นเมื่อภาพมากขึ้นอาจารย์ดูแลดีอาจารย์มีงานวิจัยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็เด็กจะได้ไปฝึกงานที่ไต้หวัน นะคะตอนนี้เราเอาเด็กปี2ทั้งหมดซึ่งมี9คนเนี่ยไปฝึกงานที่ไต้หวันหมดเลยเพื่อขยายเครือข่ายต่อไปแล้วเราก็ทำ MOU กับสถานที่ต่างๆตรงนี้เมื่อได้รับการยอมรับแล้วตรงนี้เนี่ยเราตั้งเป้าว่าเด็กของเราจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพก็คือบัตรไกด์ที่ต้องจบออกไปมีประสบการณ์ให้เป็นที่ยอมรับให้ได้นะคะพอได้เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเมื่อของเราดีมีคุณภาพเด็กก็จะมามากขึ้นเพราะการท่องเที่ยวมันอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีนะมันเป็นแหล่งอยู่แล้วที่มันเป็นพื้นที่ที่ยังเป็นอาชีพที่ทำรายได้ได้เป็นอย่างดีงั้นตรงนี้เมื่อเคิร์ฟตรงนี้เนี่ย จากที่อาจารย์พร้อมนักศึกษาพร้อม ศูนย์หรือ เป็นศูนย์พัฒนาท้องถิ่นการท่องเที่ยวพร้อมแล้วเราก็ดึงหน่วยงานจากเครือข่ายภายนอกเราก็มีกรรมการก็คือผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ชะอำเนี่ยมาเป็นเครือข่ายมีคุณวสันต์มีใครต่อใครเนี่ยตรงที่เราดึงเครือข่ายตรงนี้มาได้ที่จะสนับสนุนแล้วก็มีสถานประกอบการรองรับเด็กจบแล้วมีงานทำแล้วก็นี่น่าเสียใจน่าดีใจนะคะว่าศิษย์เก่าที่เราไปแล้วอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยก็โรงแรมศรีพันวาซึ่งเป็นศิษย์เก่าเราแล้วก็ไปเป็นผู้จัดการเขาก็มาทำ MOU กับเราแล้วก็รับเด็กเราเนี่ยเข้าไปฝึกงานแล้วก็จะมีงานทำงั้นตรงนี้เมื่อตรงนี้แล้วเนี่ยในคิดว่าไม่เกิน4ปีตรงนี้1จำนวนเด็กต้องเพิ่มขึ้นอันที่2เด็กนั้น2อันนี้จะมีลักษณะที่เด่นแตกต่างกันคืออาหารและท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของการบริการเรื่องของโรงแรมแต่ถ้าไบลิงกัวนั้นจะเน้นเรื่องของภาษาและการฝึกงานต่างประเทศนะคะไม่ได้มาแข่งกันแต่มาเซิร์ฟกันแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเด็กจะต้องมีงานทำมีบัตรไกด์เมื่อตรงนี้ครบแล้วเนี่ย เราตั้งเป้าว่าเราต้องเป็นหนึ่งในภูมิภาคตะวันตกตรงนี้ท่องเที่ยวแล้วทางมหาลัยตั้งเป้า1ใน5ของระดับประเทศก็ คือถ้าเราเป็นหนึ่งในภูมิภาคตะวันตกได้ไอ้1ใน5ก็ไม่ไกลเกินฝันนะคะเพราะว่าตอนนี้เด็กเราก็ถือว่ามีคุณภาพระดับหนึ่งแม้ว่าจะเป็นมหาลัยเล็กแต่ก็ ชนะการแข่งขันมาค่อนข้างเยอะอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อว่าเด็กภาษาอังกฤษไปแข่งขันสุนทรพจน์ ระดับชาติมาได้ที่2นะคะหรือเด็กนิติศาสตร์ได้รางวัลที่1ระดับประเทศได้เงินมา100,000 บาทแล้วก็เกียรติบัตรซึ่งตรงนี้มันก็เป็นจุดขายที่ว่าถ้าเราพร้อมคุณภาพดีของดีอยู่ที่ไหนเด็กก็มานะคะแล้วก็เราก็จะเน้นเรื่องกระบวนการดูแลนักศึกษาโดยเฉพาะพัฒนาเรื่องของอาจารย์ที่ปรึกษาเพราะตอนนี้อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยยังด้อยตรงที่ว่าเข้ามาแล้วไม่ดูแต่อาจารย์ที่ปรึกษาอย่างเดียวไม่พอก็ต้องพัฒนากระบวนการเรียนการสอนทั้งหมดตอนนี้เราก็ปรับมคอทั้งหมดแล้วว่า คุณต้องเน้นการฝึกปฏิบัติเพราะเด็กจะต้องทำได้ทำเป็นและมีสถานประกอบการรองรับจบแล้วต้องมีงานทำไม่งั้นถือเป็นความบกพร่องของอาจารย์ส่วนหนึ่งที่ไม่ดูแลนักศึกษาค่ะ ไม่รู้ทราบว่าตอบตรงไหมคะ <laughs> ยิ้มหัวเราะ ค่ะ
การจัดการมีอะไรเปล่า
ที่พูดหมดจะทำไหวนะ4 ปีเนี่ย
ไหวสิคะเพราะว่าของเราเนี่ยทำงานเป็นทีม
ทำบันทึกเทปไว้ด้วยนะจะได้ไปทำหมดเลย
ของเราเนี่ยเป็นทีมแล้วก็จาก4ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราปูพื้นไปหมดแล้วในเรื่องของคณะแห่งการเรียนรู้เพราะตรงนี้ความพร้อมตรงนี้แล้วก็อย่างหนึ่งคือคณะแม้ว่าเขาจุดด้อยคือมีคนเยอะก็จริงแต่จุดเด่นก็คือมีกำลังที่จะช่วยแล้วน้องๆพูดถึงเนี่ยเขาก็มีกำลังใจมีความพร้อมที่จะช่วยอยู่แล้วถ้าให้เขารู้ว่าเขาทำอะไร นะคะแต่บางคนนอกจากบางคนเท่านั้นที่ไม่ใส่ใจถึงจะไม่รู้เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสื่อสารในองค์กรนะคะแล้วก็ความร่วมมือกันร่วมใจกันซึ่งจะประชุมเสมอว่าถ้าลงเรือลำเดียวกันแล้วต้องช่วยกันแจวช่วยกันพายเพื่อทำให้คณะไปสู่ความสำเร็จและสิ่งที่อยากจะสร้างให้รุ่นน้องก็คือการรักองค์กร คนเราถ้ามีความรู้มีความรักในองค์กรก็ย่อมประสบผลสำเร็จและสิ่งสุดท้ายก็คือใช้หลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือรู้รักสามัคคีงั้นคิดว่า4 ปีนี้งานมันเยอะจริงแต่ด้วยการประสานงานและความมุ่งมั่นของคณะเนี่ย ต้องทำให้ได้ ก็ จะพยายามค่ะ
แล้วคิดว่าจะทำอะไร ใหม่ๆร่วมกับทีมงาน คณบดีกลุ่มใหม่กับกลุ่มอธิการใหม่ที่จะทำอะไรบ้างในอนาคตที่จะผลักดันมหาลัยไปสู่ความสำเร็จให้เป็นที่ยอมรับได้อะไรบ้างสิ่งแรกที่คิดว่าจะทำอะไร
เพราะ อธิการบดีก็คือหัวหอกเป็นแม่ทัพ <laughs> นะคะแต่คนที่จะเป็นกำลังสำคัญที่จะ นำไปสู่ความสำเร็จก็คือคณะทั้ง8คณะ เพราะอธิการบดีเนี่ยคนเดียวกับรอง5คนคงทำไม่ประสบผลสำเร็จคนที่จะลงมือปฏิบัติได้ก็คือทั้งคณะงั้นตรงนี้คณะเนี่ยก็ต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ตั้งเป้าหมายนะคะสนองนโยบายของสภานะคะที่มอบหมายให้แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จงั้นตรงนี้ถ้าเกิดเขารู้หน้าที่รู้รักองค์กร นะคะมีความกตัญญูอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะว่า เราเติบโตมีกินเงินเดือนใช้อยู่นี่จนประสบผลสำเร็จได้เนี่ยคนเราเนี่ยก็ต้องเอาความรู้มาใช้ให้เต็มที่รักองค์กรไม่พอต้องมีความกตัญญูกตเวทีตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จะช่วยพัฒนาองค์กรนะคะงั้นถ้าเกิดอธิการบดีปักธงแล้วก็มีแนวที่ชัดเจนแล้วมอบหมายงานคณะและมีการติดตามก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะก็ว่าก็ ขอขอบคุณกรรมการนะคะที่รับฟังนะคะแล้วก็ตั้งใจทำงานให้ประสบผลสำเร็จใน4
โอเคครับ
ปีที่สัญญาไว้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอ้อีก4 ปีก็66
ค่ะก็ดีโชคดีที่ไม่เป็นโรคอะไรค่ะ
กำลังจะถามอยู่เนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเปล่า
ค่ะก็โชคดีว่าหนูก็ว่าหนูก็โชคดีว่าหนูทำไมไม่เป็นไรเลย
อืม
นะคะก็
ก็ยังมีเวลาเลี้ยงหลานย่าต่อไป
ค่ะ ค่ะขอบ